ให้กลับกลับไปลองเช็คตรงนี้ก่อนว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยภาษีที่เราเสียจริงๆในปีเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วเราพอใจกับมันหรือเปล่าและแน่นอนถ้าพูดแบบนั้นปั๊บเนี่ยในปีนี้ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือแล้วเราได้ลองประเมินดูเบื้องต้นหรือยังว่าเราเสียภาษีอยู่ฐานไหน
ครับ
อืมครับผมภาษีเนี่ยโดยปกติถ้าแบบเอาแบบ concept ก่อนนะฮะถ้าถ้าแบบว่าสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ที่คำนวณภาษี ปกติเราจะชินกับวิธีที่เรียกว่าเงินได้สุทธิอันนี้ก็จะมีเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะแบบชินกับวิธีที่เรียกว่าเงินได้สุทธิเป็นหลักแต่จริงๆมามีอีกวิธีหนึ่งที่เรียกว่าเงินได้พึงประเมินที่มาคำนวณเปรียบเทียบกัน ดังนั้น ผมต้องบอกว่าถ้าเกิดวางแผนภาษีเนี่ยเราวางแผนได้เฉพาะวิธีเงินได้สุทธิ ก็คือไอ้รายได้หักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนที่วันนี้เราจะคุยกันเป็นหลัก
ครับ
แต่มันจะมีบางท่านบางคนเนี่ยเสียภาษีแบบคล้ายๆกับวิธีเหมาก็คือที่สรรพากรบอกว่าเอารายได้คูณ ศูนย์จุดห้า ไปเลย แล้วก็เสียตามนั้นไปเลยคนกลุ่มนี้ต้องบอกว่าถ้าท่านเป็นคนกลุ่มทางขวาที่เสียภาษีแบบนี้เนี่ยสรรพากร
อืม
ใช้คำว่าท่านไม่สามารถวางแผนภาษีได้
คือคนจะเป็นคนกลุ่มทางขวาเนี่ยเงินได้พึงประเมินที่ส่วนใหญ่คือเป็นอาชีพอะไรครับแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไง
พ่อค้าแม่ค้าครับเพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้คือพอเขาคิดตามคือวิธีสองวิธีนี้มันเทียบกันแล้วเอาตัวที่มากกว่าคุณบอย
อืม
นึกออกใช่ป่ะพอเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยบางทีเขาคำนวณตัวเลขออกมาในฝั่งของเงินได้สุทธิแล้วปรากฏว่ามันเสียภาษีน้อยหรือติดลบหรือแบบอะไรเงี้ยขาดทุนเยอะหรือไม่อาจจะไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีเขาก็เลยแบบสรรพากรใช้วิธีง่ายก็คืออ่ะงั้นก็เหมาไป
อืม อืม อืม
ก็ใช้วิธีทางขวาก็คือเอาตัวเลขสมมติว่ารายได้สองล้านสองล้านคูณ ศูนย์จุดห้า หมื่นหนึ่ง
ครับครับ
เสียเลยจบ งั้นคนกลุ่มนี้จะวางแผนภาษีไม่ได้
อ่าโอเค
แต่ คนทั่วไปทุกท่านที่อยู่ฝั่งนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ฝั่งเงินได้สุทธิผมผมมือไม่ว่างมือว่างไม่สบายใจผมเขียนลูกศรไว้หน่อยนะเออ
<laughs>
ผมแม่งพูดพูดแล้วผมมือขยับไงเดี๋ยวมันดูไม่ดีนะผมขออนุญาตเขียนไว้นิดนึง
ก็คือถ้าเป็นเงินเดือนหรือเป็นฟรีฟรีแลนซ์ที่มีรายได้ชัดเจน
ใช่ ฟรีแลนซ์ ครับ
อยู่ฝั่งนี้หมดเงินได้สุทธิหมด
อยู่ฝั่งนี้หมดคือถ้าพูดว่าเงินเดือนฟรีแลนซ์อยู่ฝั่งนี้แน่นอน
อืม
เพราะว่าแทบจะไม่แทบจะไม่มีโอกาสไปเสียฝั่งนู้นเลย
อืม
โดยทั่วไปวิธีไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่งที่มีลูกศรเนี่ยมันจะเป็นวิธีที่เสียภาษีเยอะกว่าอยู่แล้วครับ
ครับ อ๋อโอเค
อ่าดังนั้นก็ให้เข้าใจตรงนี้ว่าโอเคสิ่งเราต้องประเมินคือประเมินเงินได้สุทธิในระหว่างปีที่เกิดขึ้น
ครับ
เวลาพูดว่าเงินได้สุทธิในระหว่างปีแน่นอนครับเงินได้สุทธิมันก็มาจากรายได้ หักด้วยค่าใช้จ่าย
อืม
หักด้วยค่าลดหย่อน
ครับ
สูตรสำเร็จในการวางแผนภาษีครับกี่ที่กี่ครั้งกี่คนไม่ว่าใครก็ต้องพูดแบบนี้คือเราอยากเสียภาษีน้อยใช่ไหมเราทำยังไงเราก็ทำให้เงินได้สุทธิมันน้อยลง
อืม ครับ
พอเงินได้สุทธิมันน้อยลงอัตราภาษีอ่าภาษีมันก็เสียน้อยลงด้วยถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นอ่าเราก็ต้องบอกว่าเนื่องจากอัตราภาษีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามเงินได้สุทธิที่เพิ่มขึ้น
อ่า
ที่เขาจะเรียกว่าขั้นบันได
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องรู้อ่ะโอเค ถ้าเราลดเงินได้สุทธิได้เราก็จะเสียภาษีน้อยลงแน่ๆแล้วถ้าเกิดเงินได้สุทธิเราอยู่ฐานสูงคือเสียภาษีในฐานมากๆเนี่ยอัตราสูงๆเนี่ยเราก็จะยิ่งลดภาษีได้มากขึ้นถ้าเกิดเราวางแผนดี
อืม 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 ครับผม
นี่คือสิ่งสำคัญครับแล้วก็ผมเคยคุยกับคุณบอยไปมั้งไม่เมื่อไม่นานมานี้ที่คนจะชอบถามแบบนี้
อืม
สมมุติฉันซื้อประกันไปแสนหนึ่งฉันจะลดภาษีได้กี่บาท ใช่ไหม
เออใช่ซึ่ง
คนจะชอบชอบพูดแบบนี้
เราจะเจอปัญหานี้คำถามนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าท่านเสียภาษีได้อัตราเท่าไหร่ถูกไหม
อืม ใช่ ถูกต้องใช่ครับอันนี้คือคือประเด็นที่เป็นปัญหาบ่อยๆนะครับคือถ้าเราไม่รู้ตัวเองว่าฐานภาษีเราเสียประมาณเท่าไหร่
อืม อืม
เราก็จะไม่รู้ว่าเวลาเราวางแผนภาษีไปอะ แล้วมันลดภาษีได้กี่บาท
อืม
อ่า
แล้วมันคุ้มไหมเพราะว่าการวางแผนภาษีบางอย่างมันต้องต้องใช้เงินตามมาอย่างเช่นไปซื้อกองทุนไปซื้อประกันอะไรแบบนั้น
อันนี้คือ ไม่ใช่มันคุ้มไหม ถูกต้องครับ ถูกต้องเลยครับ
คือต้องตอบตอบให้ได้ก่อนว่าคุ้มหรือเปล่า
ใช่ต้องต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าคุ้มหรือเปล่าคือไอ้คำว่าคุ้มก็แต่ละคนก็คุ้มไม่เหมือนกันอีกนะ
อืม อ่าใช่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 
ดังนั้นก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าคุ้มหรือเปล่าแล้วก็ ถ้าที่ผมบอกว่าให้ดูปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเกณฑ์ได้ครับคร่าวๆถ้าปีนี้เรารู้สึกว่ารายได้เราไม่ต่างจากปีที่แล้วมากดังนั้นฐานภาษีเราที่เสียเนี่ยมันก็น่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้ว
อืม อืม
เราอาจต้องมาวางแผนหรือมองภาพรวมตรงนี้ให้ออกเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเงินที่เราจ่ายไปเพื่อวางแผนภาษีหรือเพื่อลดหย่อนภาษี
อืม
มันประหยัดภาษีได้กี่บาท
อืมอ่าครับผม
เอออันนี้อยากให้ทุกคนกลับมาเช็คตัวเองครับเพราะว่าถ้าไม่เช็คจะตอบไม่ได้คือไม่งั้นเรามาถามว่าอุ๊ยฉันซื้อกองทุนเลยซื้อ เอส เอส เอฟ ไปหนึ่งแสนฉันประหยัดภาษีได้เท่าไหร่บางทีมันอาจจะไม่ได้มากอย่างที่เราคิดก็ได้ครับแล้วก็
อ่า
สิ่งที่เราเสียไปผมพูดตรงๆเลยคือหนึ่งแสนที่เสียไปเนี่ยมันประหยัดภาษีได้น้อยกว่าเงินที่คุณจ่าย แน่ๆแม้ว่าคุณจะเสียฐานสูงสุดคือสามสิบห้าก็ตาม
อืม อ่าถูกต้องเพราะ
สุดท้ายคุณต้องเสียเงินถูกไหม
อ่าถูก
อืม ใช่คุณต้องเสียเงินมากกว่าดังนั้นเงินที่คุณจ่ายไปในมุมกองทุนก็หรืออะไรก็ตามที่คุณเลือกมาคุณก็ต้องเลือกให้คุ้มด้วย
อ่าใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังพี่หนอมบอกเรื่องของการวางแผนภาษีเดี๋ยวผมจะได้ฟังแล้วเอาไปทำตามด้วยนะครับ
อ่ะ ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านที่มีคำถามอะไรก็ตามนะคอมเมนต์มาได้เรื่อยๆเลยนะครับเรามาพูดคุยกันนะครับกลับมาที่ตรงนี้นิดนึงฮะก็คือเรื่องของตัวเงินได้สุทธิที่เมื่อกี้เราพูดกันเราบอกว่ามันมาจากรายได้ค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนคีย์สำคัญแน่นอนนะเราต้องรู้วิธีการ
ครับ
คำนวณภาษีแล้วก็วิธีเพิ่มค่าลดหย่อน
ครับ
เพิ่มค่าลดหย่อนเพื่ออะไรเพื่อเงินได้สุทธิมันจะลดลง ส่วนสิ่งที่มันสัมพันธ์กันไอ้สองตัวนี้คือรายได้ค่าใช้จ่ายคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณมีรายได้ ประเภทไหนตามกฎหมาย อันนี้โจทย์แรกเลย
ครับคง
อยากให้ทุกคนรู้ตัวเองก่อน
คงไม่มีใครวางแผนภาษีด้วยการลดรายได้ตัวเองเนาะ
ครับ ไม่มีฮะ คือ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 ถามว่าได้ไหมได้เร็วสุดไหมเร็วสุดเลยคุณบอยแต่แต่คือไม่มีใครทำเพราะมันคือการมันคือการทำร้ายตัวเองทางอ้อมเราไม่ทำอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นเราไม่มีใครลดรายได้ฮะเราก็จะต้องรู้ว่าเฮ้ยรายได้เราเนี่ยมันเป็นเงินได้ประเภทไหนตามกฎหมาย
เออ เออ เออถูกต้องถูกต้อง ครับ
อันนี้คือโจทย์สำคัญที่ทุกคนต้องรู้ผมเปิดหน้ารายได้ก่อนละกัน
อืม
เงินได้แต่ละประเภทแตกต่างกันยังไง นะครับ ตัวเงินได้แต่ละประเภทครับมันมีทั้งหมดแปดประเภทวันนี้ตอบตัวเองได้ก่อนว่ามันมีมันเป็นประเภทไหนตามกฎหมาย
ครับ
สิ่งที่ผมอยากจะบอกก่อนก่อนจะไปตอบว่าเป็นประเภทไหนตามกฎหมายเนี่ยหลักการคิดตรงนี้สำคัญมากคือถ้าเป็นเงินได้จากการทำงาน โดยทั่วไปนะครับไม่ได้รับยกเว้นภาษี แปลว่าต้องเอามาเสียภาษี
อืม
งั้นคุณได้อะไรก็ตามจากการทำงานครับทุกอย่างแปลว่าคุณต้องเอามาเสียภาษีให้หมดไม่เกี่ยวกับรูปแบบการจ่ายเงินนะ หลายคนจะแบบเอ้ยพี่ได้รับเป็นเงินสดอ่ะ ไม่ต้องยื่นภาษีได้ไหม อย่างเงี้ย
ไม่ได้
ซึ่งมันไม่ไม่ได้ใช่ถูกต้องซึ่งมันไม่ได้
อ่า
คือหลักการมันหลักการมันคือถ้าคุณได้รับจากการทำงานแล้วกฎหมายไม่ยกเว้นให้คุณต้องเสียภาษีหมดซึ่งถ้าพูดกันแบบเอาเร็วๆคือจากการทำงานอ่ะทุกคนมันก็ต้องเสียภาษีหมดอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะได้รับรูปแบบไหนคุณจะขายของยังไงคุณจะทำอะไรก็ตามคุณได้รับเงินกลับมาคุณต้องเอามาเสียภาษีแต่คุณมีหน้าที่ต้องรู้ว่ามี
ครับ อืม
เงินได้ประเภทไหนบ้างเพราะคนคนหนึ่งเดี๋ยวนี้ยุคนี้ฮะ มีเงินได้หลากหลายประเภทนะ
อ่าใช่ถูกต้อง
คือเมื่อก่อนเราอาจจะแบบชินยุคยุคแบบผมทำงานใหม่ๆนี่คืออ่ะง่ายยื่นภาษีง่ายเลยเพราะมีแค่เงินเดือน อย่างเดียว
ครับ
เรื่องเงินเดือนอ่ะรู้เลยเงินเดือนโอ้ง่ายสุดประเภทที่หนึ่งไม่ต้องจำอะไรเลยฉันจัดเลยเงินเดือนประเภทหนึ่งจบ
อืม
แต่คนยุคนี้ฮะรายได้หลายทางจำเป็นและหลายคนมีรายได้หลายทาง มีเงินเดือนปุ๊บ
ครับ
ตอนกลางคืนตอนเย็นว่างทำอะไรอาจจะไปรับงานนอก เป็นฟรีแลนซ์
อืมอืม
นั่นแปลว่าคุณมีทั้งหนึ่งและสอง ถูกไหมหรือมีเงินเดือนปั๊บตอนกลางตอนเย็นกลางคืนวันหยุดว่างขายของออนไลน์
อืม ครับ
นั่นแปลว่าคุณมีหนึ่งและแปด
อืม
นั้นสิ่งที่คุณต้องตอบไปได้คือคุณมีเงินได้หรือว่ารายได้ประเภทไหน อันนี้อันนี้หลายคนตอบผิด
อ่า มันแล้วมันมันจะมีผลเสียไหมตอบผิดอย่างเช่นเอาไปใส่ผิดสมมติมีรายได้กี่อย่างฉันเอาไปยัดลงเงินเดือนหมดเลยอย่างเงี้ยได้ไหม
อืม โอ้มันมีผลคือมันมีผลเสียไหมมันมีผลเสียคุณบอยเพราะว่าสิ่งที่มันมาเกี่ยวเนื่องกันที่ผมบอกว่าจำเป็นเรื่องเงินได้เนี่ยตามประเภทเนี่ยเพราะมันน่ะเกี่ยวข้องกับการหักค่าใช้จ่ายครับ
เออ อ๋อ